ฮัลโหลทุกคนอ่ะโอเค <laughs> เข้าเรื่องของเราดีกว่าก็อันนี้จะมากิน EW แต่จะบอกว่า ซองที่3ของวันแล้วว่า อยากกินวันละ10ซองจะได้ไหม คือดีมากๆนะคะ EW ทำไมต้องกิน EW นะคะ เอาจริงแค่แกะกล่องก็แบบหอมแบบ ฟินนะคะทำไมต้องกิน EW นะคะ EW ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะปรับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเนี่ย ดูสิคะเป็นวิตามินเจ้มจนมากๆนะคะเป็นวิตามินแบบผงนะคะก็คือไม่มีสารกันบูดสารกันเสียหรือแบบน้ำตาลนะคะอันนี้หวานด้วยธรรมชาติหวานด้วยหญ้าหวานนะจ๊ะสารให้ความหวานที่ดีที่สุดก็จะมีหล่อห้างกล้วยกับหญ้าหวานนะคะซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นหญ้าหวานนะคะ หอมมากกินสตรอเบอรี่นะคะ โอเคทำไมต่อก็เสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะคะป้องกันมะเร็งเต้านมป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยขาวกระจ่างใสอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็แก้ปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยตรงนี้นะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆปัญหากวนใจสารพัดนะคะแล้วก็บำรุง ผิวผมเล็บให้แข็งแรงนั่นเองนะคะเพิ่มความสดชื่นเพิ่มพลังงานนะจ๊ะตัวนี้กินกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะห้ามทานกับน้ำร้อนเด็ดขาดนะคะวิตามินทุกตัวห้ามทานกับน้ำร้อนเด็ดขาดตัวนี้นะคะช่วย1ซองเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย45นาทีนะคะ ช่วยลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนได้ด้วยเพราะว่ามันเนี่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะถามว่าวิตามินทำไมถึงช่วยในการลดน้ำหนักได้นะคะเพราะว่าร่างกายคนเราค่ะที่อ้วนเกินหรือผอมเกินมันเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ย ขาดวิตามินบางตัว ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะช่วยเข้าไป เสริมสร้างซ่อมแซมนะคะ ให้ วิตามินเราแบบครบสมบูรณ์นะคะใช่ก็1ซองเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย45นาทีหลายๆคนถามว่าโอ้ยอย่างนี้ขอเบิ้ลเลยได้ไหมกินแบบ 2-3 ซองทีเดียวได้ไหมใจเย็นนะคะหรือบางคนชอบเอาไปผสมกับ EM อะไรเงี้ยใจเย็นก็คือ1ซองอ่ะเขาจะทำงานออกฤทธิ์เนี่ย3ชั่วโมงนะคะถ้าเรากิน2ซองพร้อมกันเนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็ออกฤทธิ์แค่3ชั่วโมงเนาะสู้เรากินแยกกันเว้นแบบ3ชั่วโมงกินอย่างเงี้ยอันนี้โอเคกว่าเนาะเตยแนะนำใช่เพราะว่าอันนี้เตยก็จะกินเป็นเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ติดใจมากแต่อยากกินวันละ10ซองแบบว่า3ชั่วโมงกินทีอะไรอย่างงี้เนาะ เลิฟๆนะคะ อร่อยมากรสชาติสตรอเบอรี่ค่ะ